เลขห้าอยู่ข้างหน้าเลขหกอยู่ข้างหลังอ่านว่าอะไรคะ
ห้าสิบอะไรคะโมริ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
หก
เก่งมากค่ะโมรินะลูกเอาใหม่ค่ะต่อไปค่ะ
สิบเก้าบวกสิบสี่
สิบเก้าบวกสิบสี่
สิบเก้าอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
สิบสี่อยู่ข้างหลัง
แล้วก็เป็นเท่าไหร่คะ
เก้าสิบสี่
เก่งมากค่ะโมรินี่ เอ็มแล้วก็ห้าบวกสองค่ะ
อ่าห้าบวกสองได้ แปด
โมริเอาใหม่ค่ะห้าบวกสองค่ะเร็วๆลูก
ห้าบวกสองอ๋อห้าบวกสองก็หก
ทำดีๆเอาห้าในใจเร็วๆลูก
ห้าใจขึ้นมาสองแล้วก็หก
ได้เท่าไหร่ลูกนาน
ได้เจ็ด
พ่อบอกแล้วเข้าใจหรือยังวะเนี่ย
สิบเก้าบวกสิบสี่ เก้าอยู่ข้างหน้าสิบสี่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
หืม
ได้เท่าไหร่
ไหนหันมาก่อน ได้เท่าไหร่คะ
ได้สิบ
สิบเท่าไหร่คะโมริ
สี่สิบหก
ผิดค่ะ
เก้า
หืม
ตอบมาหน่อย